ด่วนมือลุงตู่บวมแดงเจ็บหนักมาก อยากรู้ว่าลุงตู่เป็นอะไร ตามไปฟังกันเลยครับ ฟังจบแล้วใครอยากอวยพรให้ลุงตู่เป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์กันมานะครับ TikTok ก่อนที่ปลิวไปของหมอนั้นน่ะเคยวิเคราะห์เรื่องของรอยปื้นดำที่ฝ่ามือลุงตู่ว่าสาเหตุของรอยปื้นดำนี้เกิดจากเรื่องของผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ปรากฏมีคนอวยพรคอมเมนต์ลุงตู่กันเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ลุงตู่งานเข้าอีกแล้วก็คือ มือบวมแดงปวดต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ใส่เฝือกด้วย ทุกคนก็อยากจะทราบกันนะว่าลุงตู่ป่วยเป็นอะไร อันนี้เนี่ยเป็นภาวะที่เรียกว่า pseudogout หรือเกาต์เทียมครับ แล้วเกาต์เทียมต่างจากเกาต์จริงอย่างไร ถ้าเกิดเกาต์จริงเนี่ยเกิดจาก uric acid ไปสะสมที่ข้อ แต่ว่าเกาต์เทียมเกิดจากแคลเซียมนะไปสะสมที่ข้อทำให้ข้อเกิดการอักเสบมีบวมแดงปวดอย่างมาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกาต์เทียมมักจะเกิดตามข้อใหญ่ๆ แต่ถ้าเป็นเกาต์จริงนะก็จะมักจะเกิดตามข้อนี้นะฮะทั้งมือหรือว่าเท้า ก็ไม่เสมอไปนะ มันก็จะมีอาการคล้ายๆกันก็คือเกิดจากข้อประเภทเดียวกันได้ ซึ่งภาวะเกาต์เทียมอาจจะสัมพันธ์กับความผิดปกติบางอย่างในร่างกายนะครับ เช่นอันที่ 1 ภาวะฮอร์โมนพาราไทรอยด์เยอะเกิน อันที่ 2 ภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเกินไป อันที่ 3 อาจจะเกิดจากภาวะแมกนีเซียมต่ำนะฮะ อันที่ 4 อาจจะเป็นภาวะเบาหวานนะฮะ อันที่ 5 อาจจะเกิดจากภาวะเหล็กเกินในร่างกาย เช่นอาจจะกินเหล็กมากจนเกินไป แล้วเป็นยังไงบ้างครับ สงสารกันไหมครับ แล้วอยากจะอวยพรยังไงก็คอมเมนต์กันลงมาเลยนะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามหมอ Rassapoom ด้วยนะครับ